กาโนรักครุน สวัสดีครับ พี่น้อง แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมเองบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับ ได้มีโอกาส มาพบปะพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นำผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับสุขภาพ นั่นก็คือราชาสมุนไพร หลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ เจ้าตำรับหนึ่งเดียวของโลก หลินจือรากและดอก6สายพันธุ์นะครับ เรามีโมเดิร์นฟาร์ม เพาะเลี้ยงเอง แปรรูปเองแล้วก็จัดจำหน่ายเองไปทั่วโลกนะครับ มีทั้ง ชนิดแคปซูล แล้วก็มีส่วนแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ที่นำหลินจือ มาผสม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ นะครับ 3 in 1 ช็อกโกแลตแล้วก็ชา นะครับ ดื่มดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ อร่อย นะครับ นี่คือสิ่งที่กระผม นำมาบอกวันนี้นะครับ คือกระผมเองนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ว่ากระผมเองเนี่ย มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือว่าตอนเมื่อปีในช่วงปี 2539 นะครับ ผมประสบอุบัติเหตุ ครั้งใหญ่เลยนะครับ จนณปัจจุบันนี้ บอกกับพี่น้องตรงๆเลยว่าผมเองเป็นคนพิการ นะครับ เพราะว่า มันรุนแรงมากนะครับ ตลอดระยะเวลาที่กระผมเองอยู่กับ สุขภาพก็คืออุบัติเหตุนี่แหละครับ รักษาตัวมา 5-6 ปี นะครับ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ คือนอนไม่หลับ คิดมาก นะครับ สารพัดจิปาถะนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ มีสมาชิกนะครับที่เขา ปรารถนาดีนะครับ ก็มาแนะนำผมนะครับ ก็คือ เรื่องราวของหลินจือนี่แหละ ผมก็เลยได้ตัดสินใจนะครับ บริโภคหลินจือ มาตั้งแต่ปี 2539 จนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้กระผมเองผมบอกตรงๆเลยนะครับ ผมอายุ 64 ปีแล้ว นะครับ แล้วก็รูปที่ผมลงก็เป็นเรื่องจริง เป็นของจริง แล้วก็ประสบการณ์จริงๆนะครับ ผมเองก็อยากจะมาบอก พี่น้องเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ในการดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากจะบอกว่าราชาสมุนไพรหลินจือ รากและดอก6สายพันธุ์ ใช้ดีมีประโยชน์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องการอยากจะดูแลสุขภาพก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE นะครับ ติดต่อได้ที่ LINE นะครับ 084 361 6152 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 084 361 6152 สำหรับวันนี้กระผมเอง ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เสียสละ ได้ดูได้ชมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหลินจือวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ จงมีความสุข และก็มีความเจริญและก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพดีแข็งแรงกันทั่วหน้า สวัสดีครับ